ดีครับพี่พัฒน์สวัสดีครับวันนี้ผมมาแม่สอดนะมาดูของพี่พัฒน์เนี่ยคือกล้วยจากรอบที่แล้วเป็นไงบ้างพี่พัฒน์ดูแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ก็ดู ดีขึ้นนะครับ
ดีขึ้นแล้วก็ ดูต้นดูลูกดูอะไรนี่องค์รวมเป็นไงบ้างครับพี่ถือว่ายิปซัมดรทนนี่เป็นไงบ้าง
ก็ถือว่าดีนะครับดีครับ
ดีดี ดีจริงหรือไม่รู้ หรือว่า นี่ดีหรอก
ดี ดีจริงครับ
แล้วไงไอ้เครือลูกเป็นไงดูแล้วที่
รู้สึกว่าเครือมันจะออกมายาว
ครับ
ครับ
ครับ เครือออกมายาวใช่ไหมแล้วก็แล้วไอ้
ครับ
น้ำหนักเป็นไงบ้างพี่เดินเข้ามาดูเดินเข้ามาดู น้ำหนักเป็นไงบ้างดูแล้ว
<coughs>
รสชาติชิมบ้างยังเนี่ยหรือว่ายัง
ยังครับยังครับ
นี่ดูพี่น้องก่อนดูฮะความสวยงามฮะดูฮะดูนะครับต้นนี่สีสวยแล้วก็เครือนี่โอเคไหมพี่
มีแต่ขายให้เขาครับ โอเคครับ
โอเคนะ
ครับ
น้ำหนักนี่โอเคไหม
ก็ถือว่าใช้ได้นะ
นี่ตัดไปกี่รอบแล้วพี่
ตัดไปสักสามรอบสี่รอบสี่รอบนะครับ
สามรอบสี่รอบ พี่น้องเกษตรกรดูนะฮะดูความสวยงามของต้นนะฮะความสมบูรณ์แล้วก็เครือที่พี่พัดว่ามันยังไงมันลูกมันสวย
ครับลูกยาวครับ
ลูกยาวฮะลูกยาวกว่าเก่า
ครับ ครับ
เมื่อก่อนก่อนหน้านี้เป็นยังไง
มันเครือมันจะออกสั้นๆนะครับ
สั้นๆนะตอนนี้ยาวขึ้นนะประมาณ
ยาวครับ
ลูกก็พี่ก็ห่อหุ้มหมดเลยนะ
ครับ
พี่น้องก่อนดูความสวยงามนะดูสีสันนะก่อนหน้านี้มันจะไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะดูนะ แล้วก็เดี๋ยวลูกมันจะได้มองว่ะพี่
ครับ
โดยรวมแล้วโอเคนะพี่นะ
ครับ
เดี๋ยวหักมา ดูลูกนะดู
โดนลมครับ <laughs> โดนลมอันนี้ก็ทิ้งไปแล้วนะกำลังออกมาทิ้งใหญ่ๆเลยนะ
อ๋อคือนี่โดนลมนะดูครับ
ครับหัก กลางอืม
นี่คือลูกมันออกมาจะยาวกว่าปกติใช่ไหม
ครับ
นี่มันหักนะดูพี่น้องก่อนนี่ขนาด
ครับ
นี่ถือว่าลูกมันยาวนะลูกมันยาว
ครับ นี่กล้วยยังไม่แก่
เลยไม่แก่นี่ไม่แก่ดูมันออกมายาวฮะเดี๋ยวดูนะฮะแต่ความสวยงามเนี่ยคือดูเครือน้ำหนักนี่ยังไงพี่มันแบบ มันยังไงบ้างฮะ
ก็เฉลี่ยดูมันได้10 โลอยู่นะเครือ 10 โลอยู่
ต่อ ทำทางนี้ก็ได้พี่ให้เดี๋ยวผมช่วยกล้องนะ
แต่ ไอ้รอบก่อนมันไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงใช่ไหม
ก่อนรุ่นที่ไม่ใช้มันไม่ถึง
อ๋อ ใช้แล้วมันประมาณกี่กิโลต่อเครือ
ประมาณ10 โลครับ
10 โลนะ
ครับ
10 โลโอเค ดูนะพี่น้องตอนนี้ดูความสวยงามนะดูฮะ มันดูแล้วมันสวยดูเครือมัน เทียบกับที่ใช้กับไม่ใช้นี่ตอนนี้เป็นไงบ้างพี่ เทียบกับเราเทียบไปแล้ว
ดูมันสดใสกว่าไง
สดใสกว่า
ครับ
แล้วไอ้ผลผลิตอะ
ผลผลิตที่มันเพิ่งเริ่มได้ตัดไปอะเนาะ
ครับ
แต่ก็ดูมันสวยดีนะ
อือฮึ
อ่า
ดูเครือนะ ดูความสวยงาม
ครับ
เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวดูก่อน
โอ้ยเป็นกี่ดี
ครับ เนี่ย5 หวี 6 หวี โอ้โห ครับ ครับครับ อืม ครับ
ไอ้อย่างนี้นี่มัน ถือว่าโอเคนะเพราะ ทรงมันยังไงฮะ
ทรงถ้าอย่างนี้โอเคครับทรงนี้นะ
พี่หันหน้า ครับ หันหน้าสู้กล้องหน่อย <laughs> ก็คือถ้าอย่างนี้มันโอเคใช่ไหม
ครับ
มันดูแล้วก็คือสวยความสวยงาม
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้ก็คือมันจะลูกมันจะสั้นกว่านี้
ลูกจะสั้น
ลูกจะสั้นนะ
แล้วก็หวีมันจะน้อยกว่า
หวีน้อยกว่า
อ่า
ทีนี้มันกี่หวีเนี่ย1 2 3
7
7 หวีก็เมื่อก่อนมันจะสั้นนะ <coughs> อันนี้พันธุ์อะไรเนี่ย
กล้วยไข่ทั่วไปเนี่ยแหละครับ
ทั่วไปนะ
ครับ
พอมาใช้แล้วก็คือ ที่แตกต่างกับที่ไม่ได้ใช้ซ้ำต้นทนเนี่ยแตกต่างไงบ้างที่มันแบบแตกต่างที่ว่าเปรียบเทียบ มีที่มันให้ดู
มันก็แตกต่างอะนะ
ครับ
ดูนี่ทรงมันสวยกว่าต้นมันอวบกว่าไง
เครือออกมามันจะย้อยนะมันห้อยออกมาดีนะ
อ่า เครือมันย้อยมันอวบกว่าไง
อ๋อคือมันย้อยมันกว่า
ครับ ครับ
โอเคมันก็ส่วนตรงนี้ก็คือดูแล้วต้นมันสมบูรณ์นะสมบูรณ์กว่าเก่าเยอะนะ
อ่า อ่า
แต่พี่หันหน้าสู้กล้องได้เดี๋ยวก็หาผมไปบังคับพี่ <laughs> ก็คือข้อแตกต่างก็คือเครือใหญ่กว่า
ครับ
แล้วก็ลูกมัน
ลูกจะทรงออกยาวกว่า
ยาวกว่า
ครับ
แล้วน้ำหนักได้น้ำหนักนี่
น้ำหนักก็ดีกว่าครับ
ดีกว่านะแล้วรสชาติไงบ้างยังไม่ชิมดี
ครับ ยังไม่ได้ชิม
ข้อเสียบอกชิมไม่ชิม
ขายหมดเลย
ไม่ใช่ของไม่ดีฮะ
ขายหมดนี่
ขาย
ขายหมด
เนี่ยวงกิน
เดียว
เอาตังค์ก่อนไง
แต่ว่าองค์รวมแล้วผมดูแล้วต้นสมบูรณ์
ครับ
แล้วก็เครืออะไรลูกโอเคหมดทุกอย่าง
ครับ
ผิวก็สวยนะ
ดูพี่น้องตะกอนลงแพนดูนะดูครับดูว่าผมความสวยงามนี่คือสวยแน่นอนชัดเจน เอ๊ะพี่ใส่ เดือนละกี่ครั้งเนี่ย เดือนละ
เริ่มแรกเดือนละ2 ครั้งเลย
เดือนสองครั้งหลังจากนั้นก็เดือนละครั้ง
ครับ ตอนหลังจากนั้นเดือนละครั้ง
อือฮึแล้วจุดประทับใจที่สุดคืออะไรที่พี่บอกว่าเฮ้ยมันดีที่มองว่าพี่ว่าโอเคจุดประทับใจคือตัวไหน
เอ๊ะที่สังเกตมันนี่นะ
ครับ
พอโรยยิปซัมมันละลายแล้วรากมันจะขึ้นมาตรงที่เราโรยยิปซัม
อ๋อลากขึ้นมากินเลย
รากขึ้นมาเลย
อืมอือฮึ
เพราะว่ามันจะช่วยให้มันกินอาหารได้ดี
ได้ดีกว่าอ๋อแล้วต้นก็สีสดสีมันสวย
ครับ สีสดกว่าครับ
สีสดนะ
ครับ
ก่อนหน้านี้ใช้เคมีก็คือไม่เป็นอย่างนี้
ไม่ มัน เหมือนว่ามันได้ผลไม่เต็มร้อยอะนะ
ไม่เต็มร้อยอ๋อ
ครับ
แล้วตอนนี้พอพี่ใช้ยิปซัมปุ๊บพี่ก็งดเคมีไปหรือว่าสลับกัน
สลับบ้างใส่น้อยลง
สลับบ้างน้อยลงอ๋อ
ครับ
น้อยลงนี่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะโอ้ดูที่นี่
ที่มันหักมานี่ มันค่อยอ่อนนะมันหักลงมา
คือ มันอ่อนมันหักลงมานะฮะพอดีความยาวลูกความยาวนะอ๋อโอเค
นี่
หวีนี่ตก30 ลูกนะ
มันจะเพิ่มกลับมาก่อนนะ
ครับ
มันจะเพิ่มมาก่อน แล้วทีนี้พอพี่ลด
จากเคยใส่เคมี
ครับ
8 9 กระสอบผมก็มาใส่4
ครับ
กระสอบ
อ๋อลดไปครึ่งหนึ่ง
ครับรอบที่ใส่ไปนี่ผมใส่ไป4
50%
กระสอบ ครับ
แต่ยิปซัมพี่ก็ใส่เป็นหลักก็คือใช้ยิปซัมในการ
ครับ
โรยต้นหลักกี่กิโลยังไงคืออย่างเงี้ย ตอนนี้ที่ใส่
ต้นนี่
กำมือ
ต้นละกำ
อ๋อต้นละกำมือนะกำมือก็คือถ้ากับว่าพอใช้ยิปซัมแล้วลดการใช้ปุ๋ยเคมีไปครึ่งหนึ่งเลย
ต้นละกำ ครับ ครับ ครับ
นี่ฝากพี่น้องหนึ่งก่อนครับใช้ยิปซัมต้นทุนนี้ก็คือสามารถลดปุ๋ยเคมีได้ถึง 50% นะก็ลดต้นทุนไปเยอะนะ
ครับครับ
แต่สรุปแล้วองโดยรวมแล้วก็คือถือว่าสวยงามเพราะว่าโอ้ดูฝั่งนู้นก็ดูนะโอ้สวยมากฝั่งนู้นของพี่ใช่ไหม
ครับ ครับ
มันจะเอาของอื่นมาถ่ายนะอายครับ <laughs> สรุปของพี่หมดนะฮะ
อยู่คนเดียวในตรงเนี้ย
นี่ดูว่าความสวยงามลำต้นนะแล้วก็เครือ ดูที่ออกมาใหม่ฮะดูฮะมันจะแบบมันจะดู เรียกปีมันยาวเนาะ
ครับปีมันยาว
เนี่ย ปีนี่ถือว่ายาวนะดูที่ออกมานี่นั่นแหละลองซูมมานู้นดูนี่นั่นแหละ มันยาว แล้วของ ส่วนที่ใส่อ้อยนี่เดี๋ยวไปดูของแปลงอ้อยอีกทีนะ
ครับผม
ดูว่าอ้อยเป็นยังไงบ้าง นี่ก็ นี่ดูฝั่งนี้ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยว ข้อแตกต่างที่พี่มองว่ามันแตกต่างเลยก็คือหนึ่งเรื่องประหยัดต้นทุนนะพี่นะ
ครับ
มันจะไปไกลไปฝั่งนี้หันหน้าฝั่งนี้แล้วพี่ได้สู้กล้องอ่ะ ก็คือประหยัดต้นทุน
ครับ
ได้ 50%
ครับ
นะครับพี่น้องก่อนครับ กล้วยนะนี่คือชัดเจนนะคือพี่พัดบอกว่าลดต้นทุนได้จากใส่9กระสอบเหลือ4 กระสอบ
4 กระสอบ
4กระสอบยิปซัมนี่กี่กระสอบพี่ต่อไร่ ที่ใส่ไป
ใส่รอบนึงมัน50 กระสอบ
50กระสอบต่อหนึ่งรอบกี่ไร่ฮะเนี่ย
ครับ 30 ไร่
30ไร่ก็โอเคก็โอเคอยู่
ครับ
50กระสอบต่อหนึ่งไร่เฮ้ยไม่ใช่พูดผิด 30ไร่ใส่50กระสอบโอเคแล้วก็สามารถลดต้นทุนได้ตัวเคมี
ครับ เราลดเคมีลงได้
อ๋อพอมันยิบซ้ำมันถูกเยอะนะ
ครับ
50กระสอบนี่ก็ทหาร
แต่จะติอย่างหนึ่งคือว่ายิปซัมสีจะแพงไปหน่อย
แพงหน่อยครับ
ครับ
แพงไปนิด
ค่ากระสอบละ100นี่น่าจะโอเค
อ๋อ <laughs> แจกฟรีเลย <laughs> แจกฟรีเลย มาจากโรงงานยังไม่ได้เลย
ครับ
<laughs> โอเคงั้นพี่น้องก็ฝากด้วยนะท่านที่ปลูกกล้วยฮะดูเนี่ยดูความสวยงามดูฝั่งนั้นดูนะ
ซูม
ซูมมาที่หน้าที่หวีนะ แต่ก่อนเรื่องกล้วยนะก็คือเราคือหนึ่งได้ หว
ครับ
ี
ผิว
ผิว
ครับ
สองต้นสมบูรณ์นะแล้วก็น้ำหนักนะ
ครับ ครับ
รสชาติเนี่ยพี่ก็ชิมบ้างนะ
ครับครับ
นะ ฝากพี่น้องแต่ก่อนนะ
ไม่ใช่ตัดขายหมด
<laughs> คือกล้วยก็จะสวยมากนะครับแล้วก็ใบเบยเขียวเมื่อก่อนนี่ผมดูแล้วมันจะโทรมกว่านี้เยอะนะ
ครับ
ครับฝากพี่น้องก่อนงั้นขอบคุณพี่พัดมากนะเดี๋ยวไงไปดูไอ้สวนไอ้อ้อยของพี่อีกนะแล้วก็ไปดูของพี่น้อยมะละกอของคุณมากพี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับครับครับ <laughs>